อยากให้ท่านอาจารย์ได้กล่าวเรื่องของอานิสงส์ค่ะ อานิสงส์อันเกิดจากการสร้างสร้างพระเกศมาลา เอาเฉพาะส่วนของเกศมาลา อย่างเช่นตามที่ โยมได้ไปเห็นเนี่ยตามตามวัฒนธรรมแบบของโบราณหรือแบบอาณาจักรแบบล้านช้างที่แบบเจ้าใหญ่นายโตหรือพระมหากษัตริย์แต่ก่อนก็จะสร้างพระบุเงินบุทอง จะสร้างพระด้วยทองคำต่างๆด้วยมีความ เชื่อต่อพระศาสนาว่าด้วยอานิสงส์ที่ตนเองได้สร้างเนี่ยจะนำซึ่งผลบุญตรงนี้ได้ กำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ได้เป็น มนุษย์ที่ มีอริยทรัพย์แล้วก็ไม่ยากไม่จนแล้วก็เข้าสู่ แดนแห่งพระพุทธศาสนาจนถึงการพ้น ไปจากความทุกข์ต่างๆเหล่านี้ทีนี้ในกรณีที่พระอาจารย์สร้างอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีอานิสงส์ของมันในตัวไหมคะอาจารย์อยากจะทราบ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ คำว่าพระเกศมาลาเนี่ยถือว่าในในส่วนของที่การเป็นพุทธรูปถือว่าเป็นส่วนที่อยู่สูงสุด
อือฮึ
เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจว่าการอุบัติมาเกิดของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่หาได้ยาก นะในการที่ เราชาวพุทธทั้งหลายได้สร้างนะเป็นพุทธรูปก็ดีนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ให้ทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้กราบไหว้ การสร้าง นะการสร้างพุทธรูปเนี่ยก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ปรารถนาของท่านทั้งหลายสูงสุดว่าอยากทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
อือฮึ
ก็เลยว่าอยากสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้มันเกิดขึ้นโดยมีความเชื่อว่า พระเกศมาลาเป็นสูงสูงสุดแล้วเนี่ยเมื่อเขาตายไปเนี่ยอานิสงส์ของการสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เขาคือ อยู่ในจุดที่สูงสุดอย่างถ้าเป็นคนก็เป็นเป็นคนที่เหนือคน
อืม
นะอาจจะเป็น ได้เกิดเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์หรือว่าเจ้าได้เป็นเจ้าพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นค่านิยมแต่สิ่งที่จะว่าจะได้รับอานิสงส์มากหรือมากเนี่ยมันอยู่ที่ความตั้งใจ
อือฮึ
อานิสงส์ของการสร้างแต่ละอย่างเนี่ยนะท่านก็บอกว่าการสร้าง ด้วยทองคำก็ดีสิ่งหรือวัตถุที่มีค่าเนี่ย ก็ทำให้บุคคลนั้นนะถือว่าได้ทานของสิ่งที่เป็นเลิศประเสริฐเมื่อเกิดในภพใดชาติใดก็จะเกิดคน จะเป็นคนที่เกิดในตระกูลสูงมีสติปัญญา แล้วก็อานิสงส์ของการสร้าง สิ่งที่ด้วยมีค่าเหล่านั้นเนี่ยก็ทำให้ภพชาติของการเวียนว่ายตายเกิดก็จะสั้นเข้า นะ
อืม
อย่างเราศึกษาเรื่องของพระสาวกต่างๆก็ดีที่ได้มีโอกาสได้ร่วมสร้างพุทธรูปก็ดีนะสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ก็บอกไม่มีชาติใดเลยที่ท่านเกิดมาในภพชาติที่อัตคัด ยากจน นะอย่าง ยกตัวอย่างที่พระ สุทธาพินทยเถระเนี่ยที่ ท่านไปเห็นคนเขาได้สร้างพระธาตุเจดีย์นะท่านก็เลยเอาก้อนปูนขาวเนี่ย นะไปแทรกระหว่างก้อนอิฐ นะโดยในสงฆ์แค่ได้บูชาแค่ ได้เอาก้อนก้อนปูนขาวไปถวายให้ก้อนเดียวเนี่ย นะก็ทำให้ท่านเมื่อมาเกิดเวียนว่ายตายเกิดนะ ก็เกิดเป็น คนในตระกูลเศรษฐี นะอยู่ตลอดไม่เคยตกต่ำกว่านั้นนะท้ายที่สุดก็ได้มาเกิดในยุคของพระพุทธเจ้านะท่านได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้านะท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันตผลนะประเภท
อืม
ปฏิสัมภิทายานสี่วิโมกข์แปด นะคืออานิสงส์ ของการสร้างพระเจดีย์ก็ดีก็ถือว่า คนใดสร้างในสิ่งที่สูงสุดก็จะกลายเป็นบุคคลที่เกิดมาเป็นยอดคนเป็นคนที่เหนือกว่าคนก็เลยเป็นที่นิยมว่าทำไมทุกคนถึงอยากสร้างสิ่งที่สูงสุด
อืม อื
นะก็เลยเป็นเป็นที่มาของการสร้างพระเกศมาลา
ม อ๋อ ค่ะ กราบขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ